โอ้ย อย่างดีอย่างดี ไม่เสียใจเลยที่แวะมา รู้สึกว่าทริปนี้นะแม่บ้านจะสนุกมากเลยนะฮะ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวันหยุดหลุดโลกนะฮะ สำหรับ อี พี นี้ผมจะไป แคมป์ที่เจ็ดคตนะวันนี้เรา เรามีจองเดินเดินป่าเที่ยวน้ำตกนะ อ่าจะเป็นยังไงเราไปลุยกันนะฮะ ทุกคนตอนนี้ผมถึงจะถึงวิหารแดงแล้วนะ อ่าฝนเริ่มลงเม็ดมาแล้ว ก็เดี๋ยวเราไปดูหน้างานอีกทีนะว่า สถานการณ์จะเป็นยังไง เพราะว่าวันนี้พยากรณ์อากาศบอกว่าจะมีพายุเข้าประเทศไทยนะชื่อพายุอะไรนะคุณ
คันแมกี
คันแมกีใช่เดี๋ยวเราไปดูหน้างานว่าเจ้าหน้าที่เขาว่าไง เดี๋ยวเราให้เขาประเมินแล้วกันว่าเราจะสามารถเดินได้ไหม ถ้าเดินไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะยังไงก็เดี๋ยวไปลุ้นหน้างานอีกทีนึงนะฮะ เราแวะซื้อเสบียงนะ เพราะว่าตั้งแต่เช้าเรายังไม่ได้กินอะไรเลยนะเราต้อง ตุนก่อนเดี๋ยวเราไม่มีแรงเดินนะ
ครั้งนี้นะฮะผมเลือกเดินทางด้วยมอเตอร์ไซค์นะฮะเจ้า เอ ดี วี สามห้าศูนย์ ครับ เราปักหมุดไปที่อุทยานเจ็ดคตโป่งก้อนเส้านะฮะปลายฝนต้นหนาวแบบนี้นะฮะระหว่างทางเราก็จะได้สัมผัสวิวสวยๆและบรรยากาศอันชุ่มฉ่ำไปเลยฮะ ผมว่าการที่เราเดินทางด้วยมอเตอร์ไซค์จะทำให้เราสัมผัสกับธรรมชาติระหว่างทางได้ชัดเจนยิ่งขึ้นฮะ ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับความสะดวกของแต่ละบุคคลนะฮะบางคนเดินทางด้วยรถยนต์ก็มีความสุขได้ฮะ ส่วนตัวผมนั้นไม่ว่าจะรถยนต์หรือมอเตอร์ไซค์ฮะผมมีความสุขทุกครั้งที่ได้ออกมาฮะ วันหยุดทั้งทีได้มีโอกาสออกมาแบบนี้ก็ enjoy กับมันให้เต็มที่ไปเลยฮะ
อืมอืม อืม
นี่ข้างในชะอมน่าจะสวยว่ะ
กันไหนชะอมเหรอ
เออ เอาไงหรือเราจะ
ลานรักแคมป์เหรอ
ปักสมอ
เดี๋ยวไปดูไหนก่อนไปดูขึ้นไปดูไหนก่อนค่อยว่ากัน
เออ โอเค
ทุกคนตอนนี้ผมมีแผนในหัวอยู่สองอย่างนะว่า เราจะขึ้นไปเดินป่าเฉยๆแล้วก็ลงไปหาที่แคมป์แถวชะอมนะ หรือว่าจะแคมป์ที่นี่เลยเดี๋ยวเดี๋ยวว่ากันอีกทีเดี๋ยวขึ้นไปดูหน้างานก่อน
ต้องชำระค่าเข้าวะไม่ต้อง
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง โอเค
อ๋อด่านปิดสองทุ่ม
<coughs>
กิจกรรมการเดินป่าในครั้งนี้นะฮะผมจองมาจากทางเพจของอุทยานเจ็ดคตโป่งก้อนเส้านะฮะ รายละเอียดเส้นทางก็จะแบ่งเป็นสามรอบนะฮะใหญ่กลางและเล็กนะฮะ รอบใหญ่ระยะทางแปดกิโลเมตรเริ่มออกเดินเก้าโมงนะฮะค่าใช้จ่ายรอบใหญ่สองร้อยบาทฮะ รอบกลางนะฮะระยะทางในการเดินนะฮะสี่กิโลเมตรนะฮะ เริ่มออกเดินสิบโมงครึ่งนะฮะค่าใช้จ่ายรอบกลางคนละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทฮะ ในส่วนของรอบเล็กนะฮะระยะทางสามกิโลนะฮะเริ่มเดินบ่ายโมงค่าใช้จ่ายคนละหนึ่งร้อยบาทฮะ
เดี๋ยวเราไป ลงทะเบียนก่อนนะ ว่ายังไง
เมื่อมาถึงนะฮะเราก็ต้องไปจุดลงทะเบียนนะฮะเพื่อลงทะเบียนการเดินนะฮะวันนี้ผมจองรอบกลางมานะฮะ
โอเครอบกลางเดี๋ยวเรามาบีบสิบโมงครึ่งนะเดี๋ยวเราไปดู ที่ก่อนว่าเราจะกางเต็นท์ที่นี่หรือเปล่าถ้าโอเคเดี๋ยวเราลงเต็นท์เลยนะทุกคนนะ ตรงไหนดีวะ เราดูก่อนเดี๋ยวไปดูก่อนนะเพื่อน โอเคทุกคน ผมจะกางเต็นท์ตรงนี้นะ บริเวณนี้นะ อ่า เดี๋ยวเราลงเต็นท์ก่อนรีบเซ็ต เดี๋ยวเรารีบเซ็ตแคมป์ก่อนนะแล้วเราจะเตรียมตัวไปเดิน ป่ากัน
ไป up เป็นรอบใหญ่ไหม
ฮะ
ไป up เป็นรอบใหญ่ไหม
ได้นะเอาไหม
รีบลงเต็นท์แล้วเดี๋ยวไปไปแจ้งเขาเอาเต็นท์
โอเคโอเคไปเพื่อนๆเราเหมือนเปลี่ยนใจเราจะอัพเป็นรอบใหญ่เลยนะ
<laughs> แม่บ้านบอกอยากเดินรอบใหญ่อะ ฮะ
อ่าโอเคโอเคเดี๋ยวรีบเลย
ทุกคนนะฮะผมต้องรีบทำเวลาแล้วนะฮะ เนื่องจากเราตัดสินใจเปลี่ยนจากรอบกลางสี่กิโลเมตรเป็นรอบใหญ่แปดกิโลเมตรนะฮะ ต้องรีบแล้วฮะเพื่อที่จะไป standby ที่จุดลงทะเบียนเริ่มเดินให้ทันเวลาฮะ
ตอนนี้ก็กำลัง เช็คจำนวนสมาชิกนะฮะที่จะร่วมเดินในวันนี้นะฮะ
สี่แปด อ่าในมือมีห้าสิบสามนะครับ
ห้าสิบสาม
มีเพื่อนคนไหนเข้าห้องน้ำไหม ห้าสิบสี่นะ โอเค
ห้าสิบห้า
ห้าสิบห้านะครับ
ตอนแรกเราบอกว่าเรา
มีห้าสิบห้านะ
ตอนแรกนะเราคิดว่าเราจะเดินรอบกลางนะ
ไม่รับ รับมาแค่ห้าสิบห้านะ ไม่เอาออกมาเกินแล้วก็ไม่เอาออกมาขาดนะครับ
<laughs> ตอนนี้เราเปลี่ยนใจแล้วเรารอบใหญ่เลยนะ ใช่ไหม
อืม
<laughs> เออเฮีย โอเค รอบใหญ่รอบใหญ่
ใครคิดว่าตัวเอง เดินไวกำลังเยอะขาแรง ใครอยากนำ
เอาไหมไปไหม
ตามนี่หว่าตามนี่หว่า
โอเคตามตาม
ตามนี่หว่า
ตามตาม ขณะนี้เวลาเก้าโมงครึ่งนะเราเริ่มเดินนะ ระยะทาง รอบใหญ่ประมาณแปดกิโลเมตรนะ เราจะ เราจะกลับมาถึงตอน
ที่เราคุยกันไว้เริ่มที่สี่กิโล
กี่โมง เออ
ที่เลิกที่หลอกมาคือสี่กิโลนะคะ พอมาถึงกลายเป็นคูณสอง
เปลี่ยนใจเฉย โอเค วันหยุดหลุดโลกเขาชอบลำบาก
ลงไปจุดที่ต่ำแล้วเราค่อยดันขึ้นมาจุดฝั่งนี้ออกด้านนี้
จุดต่ำแล้ววนออกด้านนู้น
ใช่ครับเราจะวนน้ำตกเจ็ดคตใหญ่แล้วก็เจ็ดคตใต้เจ็ดคตเหนือครับเรา
รอบ ขอบคุณเจ้าหน้าที่อันนี้มันขี้ช้างหรือเปล่าฮะ
ใช่ครับตอนนี้มีขี้ช้างอยู่ตลอดทางครับพี่
ฮะ มีขี้ช้างก็แสดงว่ามีช้าง
มีช้างครับ
อ่า มีขี้ช้างก็อ่ะแต่หวังว่าเราคง
แต่ไม่เจอพี่
ไม่เจอฮะ
หากินตอนกลางคืนอย่างเดียวครับถ้ากลางคืน
อ๋อ
น่าจะออกแถวรอบๆเนี่ยพี่
อ๋อช้าง
เพราะด้านหน้าจะมีโป่งโป่งเทียมอยู่
ฮะ
อ่าเขาจะมากินเพื่อรักษาตัวเองมั่งข้างในจะมีร่องรอย
อันนี้คือโป่งโป่งโป่งเทียมเหรอครับ
การใช้ โป่งเทียมใช่ครับ
ช้างเขาจะมา
ใช่ครับอันนี้ช้างจะมาเพื่อสัตว์ทั้งหลายจะมาใช้ก็เมื่อตัวเองป่วย ครับถ้าจำเพศจำพวกที่ว่าตั้งครรภ์หลังคลอดผลัดเขา
ฮะ
อย่างเงี้ยครับป่วย ท้องเสียอะไรเงี้ยก็จะมาใช้ประโยชน์จากโป่งครับเพราะว่าโป่งมันจะมีแร่ธาตุหลากหลายชนิดที่เราเอามาเพิ่มเติมแล้วก็มีเกลือแกงด้วยครับที่
ครับ
มันจะช่วยในการรักษาของเขา
โอเค
ก็ที่เขามารู้ได้ไงก็คือเป็นสัญชาตญาณ
อ๋อ
ครับเพราะว่าตัวเองเพราะว่าตรงเนี้ยมันเคยเป็นโป่งสัตว์มาก่อนเราเลยมาเพิ่มเติมเกลือแร่และธาตุ
อ๋อแล้วเขาก็จะมาส่วนใหญ่น้องก็จะมาช่วงกลางคืน
ใช่ใช่ครับมาใช้ประโยชน์ตลอด ใช่ครับช่วงกลางคืน
อ่าโอเค
ครับ
ถึงว่าเมื่อกี้ระหว่างทางเราก็จะเห็นขี้ช้างเป็นระยะระยะนะ โอเคโอเค ดีดี ไปไปไป ระหว่างทางนะเราก็เจอความอุดมสมบูรณ์นะฮะ เราอยากเจอเห็ดแชมเปญ เจ้าหน้าที่บอกว่ามันนั่นอาจจะไม่ได้เห็นนะเพราะ ช่วงนี้ความชื้นมันเยอะ อาจจะไม่มีแล้ว ก็ต้องลุ้นดูนะฮะว่า เราจะเจอไหมนะ อืม โอเคครับตอนนี้ผมทิ้งท้ายนะฮะ แม่บ้านผมไปไหนแล้วไม่รู้ต้องอยู่ข้างหน้าโน่น โอเคทุกคนเราถึงลำธาร พี่ฮะตรงนี้คือ
อ่า
น้ำตกหรือยังหรือว่าเป็น
หลัก เป็นรองมาจากน้ำตกเจ็ดคตใหญ่ครับตรงนี้เป็นทาน้ำเดียวกัน
อ๋อ
แต่เราเลาะริมคลองไปเลยครับ
เราเดินขึ้นไปเจ็ดคตใหญ่ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับพี่
ตอนนี้เรากำลังเดินขึ้นไปน้ำตกเจ็ดคตใหญ่นะ อ่า มีน้ำใสน้ำใสน้ำใส
น้ำใสเลย
และน่าจะเย็นมากด้วย แสดงว่าข้างบนไม่มีฝนหนัก ไม่ขุ่นอย่างน้ำอย่างนี้คือน้ำไม่เยอะนะ พี่เจ้าหน้าที่บอกแจ้งว่าปลอดภัยฮะวันนี้ อันที่จริงก็มากับเจ้าหน้าที่ปลอดภัยทุกวันนะฮะเพื่อนๆไม่ต้องกังวล ถ้าหากไม่ปลอดภัยเจ้าหน้าที่เขาก็คงไม่ปล่อยให้เราเดินมาอย่างนี้แน่นอนฮะ สบายใจได้
ในส่วนของเส้นทางการเดินนะครับผมคิดว่ามันไม่ยากมากฮะ เชื่อว่ามือใหม่หลายๆท่านก็น่าจะมาเดินได้ฮะ ตรงจุดไหนที่จะต้องข้ามน้ำนะฮะหรือว่ามีน้ำเชี่ยวก็จะมีเชือกที่เจ้าหน้าที่ผูกไว้ให้เราจับฮะ ประมาณหนึ่งชั่วโมงฮะเราก็เดินทางมาถึงจุดหมายแรกฮะน้ำตกเจ็ด
ถึงแล้วถึงแล้ว
คตใหญ่ฮะ
ทุกคนที่นี่คือ น้ำตกเจ็ดคตใหญ่นะเรามาถึงแล้วนะ อ่า ขณะนี้เวลา สิบโมงครึ่ง เราใช้เวลาเดินมาที่นี่ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะจาก จากสำนักอุทยาน จากอุทยานเจ็ดคตโป่งก้อนเส้านะ ชั่วโมงครึ่งเท่านั้น โอเค ว้าว
ถึงแม้ในวันที่ผมมาจะเป็นวันเสาร์นะฮะ นักท่องเที่ยวอาจจะเยอะนิดนึงนะฮะแต่ก็ไม่ใช่ปัญหาอะไรนะฮะ
อย่างดีอย่างดี
เราสามารถสลับกันไปยืนถ่ายรูปตรงจุดต่างๆของน้ำตกได้ฮะ เราใช้เวลาชื่นชมอยู่กับน้ำตกเจ็ดคตใหญ่อยู่สักพักหนึ่งฮะ ไม่นานนักเจ้าหน้าที่ก็เรียกเราให้เดินทางต่อฮะ จุดหมายต่อไปก็จะเป็นน้ำตกเจ็ดคตใต้นะฮะ ระยะทางจากตรงนี้ก็ประมาณหนึ่งกิโลนิดๆฮะ
จากน้ำตกเจ็ดคตใหญ่นะฮะเดี๋ยวเราจะต้อง ปีนไปด้านข้างนะเพื่อจะ ไปอีกที่นะ ทางก็จะมีปีนป่ายนิดหน่อยนะเพื่อนๆ
เส้นทางด้านข้าง น้ำตกเจ็ดคตใหญ่ตรงจุดนี้นะฮะก็ค่อนข้างจะชันนิดนึงฮะต้องใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษฮะ
โอ้ เก่งมาก ไปต่อไอ้หนู
ได้ไหม ขอบคุณค่ะ
ไปเราไป อาจจะลื่นนิดหน่อยนะ ไปเขาบอกข้างหลังเร็ว
ไหนพี่เขาอยู่ข้างหน้า
อึบอึบฮึบฮึบเฮ้ยโยนะเงี้ยเฮ้โหฮะ เฮ้ยฮึบ ไปไปไป รู้สึกว่าทริปนี้นะฮะแม่บ้านจะสนุกมากเลยนะฮะ ตอนแรกเราแพลนไว้แค่รอบกลาง ใช่ตอนแรกไม่อยากมา
แม่คนไม่อยากมาเลย
อืม
สนุกกับคนอยากมา
<laughs> ว่านะฮะ ต้องมาสัมผัสด้วยตัวเองนะฮะบางคน อาจจะ ดูว่าเรามา ลำบากนะ มันก็อยู่ที่คนชอบนะในการเที่ยวของแต่ละคนนะฮะ สำหรับพวกเราแล้วนะฮะวันหยุดหลุดโลกนะฮะ เราต้องออกมาหลุดโลกแบบนี้นะฮะ แคมปิ้ง ทัวริง ปีนป่ายบ้างเล็กน้อยเดินป่า แต่ในอนาคตเราก็อาจจะ ไปพิชิต ยอดเขาต่างๆที่เขา ที่เพื่อนๆนักเดินป่าเขาไปกันนะอยากไปเหมือนกันนะ หากมีโอกาสเราก็จะต้อง ลองสักครั้งเหมือนกันนะ โอเค เรา ไปกันต่อนะฮะตอนนี้เรา หลุดออกมาจากน้ำตก เจ็ดคตใหญ่แล้วนะ เส้นทางณตอนนี้ก็จะ มีพี่เจ้าหน้าที่นำหน้านะ เรื่องความปลอดภัย ไม่ต้องเป็นห่วงฮะมีอะไรเกิดขึ้นพี่เจ้าหน้าที่เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาวิ่งก่อนอ่าไม่ใช่ <laughs> เดี๋ยวเขาดูแลเราอย่างดีเลยฮะ
ให้เราตะโกนดังๆ
อ่าให้เราตะโกนดังๆนะถ้าเรา ถ้าเราหลงป่าให้เราตะโกนดังๆ ตะโกนว่า หิวข้าวอ่าอะไรก็ว่าไป <laughs> โอเค ไปเพื่อนๆน้ำเย็นชื่นใจหอบนิดหน่อยนะฮะ ไปไปเดินไป สวยอะ
เส้นทางเดินป่าของที่นี่นะฮะถึงระยะทางอาจจะดูไกลถึงแปดกิโลเมตร แต่ผมกลับรู้สึกไม่เหนื่อยเลยฮะ จะรู้สึกสนุกมากกว่าฮะ เพราะระหว่างทาง มีอะไรให้เราตื่นเต้นตลอดเวลา ธรรมชาติรอบๆตัวเราที่อุดมสมบูรณ์ ทำให้เราเพลิดเพลินในการเดิน จนลืมนึกถึงว่าเราเดินมาไกลเท่าไหร่แล้ว ตรงจุดไหนที่อันตรายก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยช่วยเหลือเราอยู่ตลอด เดินสนุก เดินง่าย มือใหม่เดินได้ ปลอดภัยหายห่วงเลยครับ
ไปแล้วทุกคนเราห่างจาก ทีมแล้วนะ เสื้อแดงยังอยู่ฮะเสื้อแดงยังอยู่นะฮะ เสื้อแดงยังอยู่ฮะ กรุ๊ปเราจะมีน้อง checkpoint อยู่หนึ่งคนนะฮะปิดรั้งท้ายนะฮะ
อย่างที่บอกนะฮะบริเวณไหนที่อันตรายต้องปีนป่ายก็จะมีเชือกให้เราจับนะฮะ ตรงจุดนี้ก็เช่นกันฮะ ก่อนที่จะถึงน้ำตกเจ็ดคตใต้ฮะ เส้นทางตรงนี้อาจจะชันนะฮะแต่ขึ้นง่ายลงง่ายสบายมากฮะ กลุ่มผมที่มาเดินรอบใหญ่ในวันนี้นะฮะก็มีประมาณยี่สิบคนฮะจะเป็นกลุ่มปิดท้ายนะฮะ ก่อนหน้านี้ก็จะมีล่วงหน้าไปสองกลุ่มฮะ ซึ่งเราเป็นกลุ่มปิดท้ายก็เดินง่ายๆชิวๆไม่ต้องเร่งอะไรมากฮะ ในที่สุดเราก็เดินมาถึงน้ำตกเจ็ดคตใต้กันแล้วฮะ เป็นอีกหนึ่งน้ำตกไฮไลท์ของที่นี่เลยฮะซึ่งมีความสวยงามมากฮะ
ไปขึ้นไป พี่นำมา
ส่วนตัวผมนะฮะเป็นคนที่ชอบเล่นน้ำชอบแช่น้ำอยู่แล้วนะฮะพอมาเห็น อะไรแบบนี้ก็จะกระโจนเข้าใส่เลยฮะ
โอ้ สุดยอดเลย
ในส่วนที่ผมมาในวันนี้นะฮะเป็นวันเสาร์ที่แปดพฤศจิกายนนะฮะ ปริมาณน้ำก็ไม่มากไม่น้อยเกินไปฮะกำลังดีเลยฮะ วันหยุดทั้งทีพอได้มาทำอะไรแบบนี้ผมโคตรจะมีความสุขกับมันเลยฮะ
ผมเดินทางมา ประมาณสองชั่วโมงนิดๆนะ สวยมาก สวยมากสวยมาก โอเค เพื่อนๆดู ดูความสวยงามนะ มันจะมี มุมที่สามารถขึ้นมาตรงนี้ได้นะฮะ มันไม่ได้ลึกนะมันแค่เอวเองนะฮะ นี่เลยเพื่อนๆ โอ้ยอย่างดีอย่างดี ไม่เสียใจเลยที่แวะมา
ผมใช้เวลาสนุกกับน้ำตกเจ็ดคตใต้อยู่พักหนึ่งฮะก็เริ่มหิวฮะต้องเติมพลังงานฮะเนื่องจากตั้งแต่เช้ายังไม่ได้กินอะไรเข้าไปเลยฮะ ก่อนถึงอุทยานเราแวะซื้อเสบียงตุนไว้กะว่าจะกินช่วงก่อนเริ่มเดินนะฮะแต่สุดท้ายเราก็ไม่ได้กินฮะเนื่องจากเราเปลี่ยนรอบฮะ เลยต้องแบกมันขึ้นมากินที่นี่ฮะ
โอเคทุกคน ตอนนี้เราจะ เติมเสบียงเข้าร่างกายนะฮะ หลังจากที่เดินมาเหน็ดเหนื่อยสองกิโลสามกิโลกว่า ไม่ใช่สิเดินมาสองชั่วโมงกว่า นี่เลยฮะ อืม อย่างดี เหลืองตกฮะ เจ็ดคตใต้ สวยฮะ หากมีโอกาสอยากให้ตามรอยมาที่นี่นะ เดินไม่ยากเดินไม่ยาก สนุกดี ตอนนี้นะฮะเราก็จะบอกลา น้ำตกเจ็ดคตใต้นะฮะของวันนี้นะเดี๋ยวไว้มีโอกาสนะฮะผมจะกลับมาเยือนที่นี่อีกนะฮะ
จุดหมายต่อไปของเรานะฮะก็คือน้ำตกเจ็ดคตเหนือนะฮะ
เป็นไงแม่บ้าน สัมภาษณ์หน่อยฮะ สนุกไหม แล้วทีแรกบอกไม่เอา มี ข้อหนึ่งนะที่ผม ดีใจคือ เราเลือกที่จะเดินรอบใหญ่นะ ตอนแรกเราตั้งใจมา ปักธงมาจากบ้านคือแค่ รอบกลางนะ มาเปลี่ยนใจเอาตอนที่ กางเต็นท์เนี่ยพอมาถึง พอมาถึงจุดลงทะเบียนเราก็ยังลงรอบกลางอยู่นะ เราก็มองหน้ากันแล้วก็ ไหนๆก็มาแล้วเว้ย อ่ะ ใหญ่ก็ใหญ่ ดีมาก กังวลทีแรกว่ากลัวมันจะเหนื่อยไง สุดท้ายก็ สนุกซะงั้นเออ โอเคฮะตอนนี้เราอยู่ตรงน้ำตกเจ็ดคตกลางนะเมื่อกี้เจ้าหน้าที่บอก แล้วก็น่าจะชนกับ อ่ากรุ๊ป กรุ๊ป ที่ลงมาเดินรอบกลางนะแต่มาชนตรงนี้พอดี ตรงนี้ก็เลยการจราจรจะ หนาแน่นนิดหน่อยนะ แต่ไม่เป็นไรฮะเราก็ค่อยๆไหลไปฮะ ทุกคนสนุกฮะ
เส้นทางการเดินจะแบ่งเป็นสามรอบนะฮะเล็กกลางและใหญ่นะฮะของเรารอบใหญ่นะฮะเราจะเดินทวนเข็มนาฬิกานะฮะส่วนรอบเล็กแล้วก็รอบกลางนะฮะจะเดินตามเข็มนาฬิกานะฮะ ของเราจะออกก่อนประมาณหนึ่งชั่วโมงนะฮะแล้วเราก็จะบรรจบกันบริเวณน้ำตกเจ็ดคตกลางเมื่อกี้ฮะ
ทุกคนตอนนี้เราอยู่ ตอนนี้เราอยู่น้ำตกเจ็ดคตเหนือนะ น่าจะเป็นหมายสุดท้ายของเราใน ในครั้งนี้แล้วนะฮะ อ่า ลงได้เลยใช่ไหมฮะ โอ้โหไม่รอแล้ว โอ้ยฟองจากุซซี่นุ่มๆเลยนะทุกคนนะ ดีมาก
น้ำตกเจ็ดคตเหนือตรงจุดนี้นะฮะก็จะมีทางเดินที่จะต้องไต่เชือกนะฮะก็ต้องใช้ความระมัดระวังนิดนึงฮะ อย่างที่บอกนะฮะส่วนตัวผมชอบเล่นน้ำมาก มาถึงตรงจุดนี้น้ำตกเจ็ดคตเหนือก็ต้อง จัดสักหน่อยฮะ
โอเคทุกคนตอนนี้เรา ออกจากเจ็ดคตเหนือนะ ระยะทางประมาณอีก หนึ่งจุดสอง กิโลเมตรนะ เราจะกลับไปถึง ลานกลางเต็นท์เรานะ เป็นการเดิน เจ็ดแปด โลที่ไม่เหนื่อยเลย ผิดกับเวลาไปขึ้นเขานะ แค่เขาเทวดา เก้าร้อย เมตรเนี่ยโหหอบเป็นหมาเลย <laughs> ใช่ไหมแม่บ้าน โอ้ย สนุกสนุกฮะ มาให้อยากให้มาลองนะฮะที่นี่ฮะ ไม่ไกลจากกรุงเทพฮะแป๊บเดียวเองสองชั่วโมงถึงแล้ว
หนึ่งจุดสอง กิโลสุดท้ายนะฮะช่วงท้ายนี้ก็จะมีทางเดินขึ้นชันๆหน่อยนึงฮะ ดันเนินไปยาวๆฮะ อีกไม่ไกลแล้วฮะเราก็จะสิ้นสุดทริปการเดินป่าในครั้งนี้ฮะ
โอเคตอนนี้ บ่ายโมงตรงนะฮะ เรากลับมาถึง ลานกลางเต็นท์ของเจ็ดคนแล้วนะ ใช้เวลาไป เท่าไหร่วะ
เก้าโมงครึ่ง
ใช่ไหม เก้าโมงครึ่งจบที่บ่ายสามเฮ้ยจบที่บ่ายโมง
สรุปนะฮะรอบใหญ่เราใช้เวลาการเดินไปทั้งหมดสามชั่วโมงครึ่งนะฮะเจ้าหน้าที่แจ้งว่าเร็วมากฮะ ก่อนเริ่มเดินนะฮะเราคาดว่าจะจบประมาณบ่ายสามนะซึ่งในที่สุดแล้วก็เร็วกว่าที่คิดฮะ กลับมาถึงเราก็ต้องเซตแคมป์เราต่อนะฮะเนื่องจากก่อนไปเรายังทำไม่เรียบร้อยฮะ เมื่อเช้าเราฉุกละหุกฮะเปลี่ยนแผนกันกระทันหันฮะเลยเซตแคมป์ไม่เสร็จฮะ สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วฮะนั่งพักผ่อนซื้ออะไรมากินแล้วก็เข้านอนฮะ ทุกคน ผมพามาดูบรรยากาศเช้านี้นะฮะ อืม โอ้ อืม ครับเปียกหมดเลยฮะ มันก็จะมีคอนเดนภายใน เนี่ยอันเนี้ย เกาะหมดเลยเนี่ย เดี๋ยว ถ้าแดดออกสักพัก คงดีขึ้น หากใครที่มาแคมป์แล้วชอบความเงียบสงบนะฮะที่นี่ตอบโจทย์เลยนะฮะ อุทยานแห่งชาติเจ็ดคตโป่งก้อนเส้าฮะ เป็นอีกหนึ่งที่ที่ต้องบุ๊กไว้เลยฮะ ที่สำคัญใกล้กรุงเทพมากฮะ ขึ้นชื่อว่าอุทยานแห่งชาติแล้ว ส่วนใหญ่จะเงียบสงบมากฮะซึ่งที่นี่เจ้าหน้าที่ก็ดูแลจัดการดีมากฮะ เช้าๆแบบนี้ฮะ นั่งจิบกาแฟกับวิวสวยๆบรรยากาศโคตรดีเลยฮะทุกคน ระหว่างที่รอทาร์ปแห้งนะฮะผมก็ทยอยเก็บของไปพลางๆฮะเตรียมตัวกลับฮะ ครั้งนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทริปที่ผมประทับใจเลยฮะ อย่างที่บอกฮะเราจองมารอบกลางสี่กิโลเมตรฮะแล้วมาเปลี่ยนใจเอาหน้างานเดินรอบใหญ่แปดกิโลเมตรฮะ ตอนแรกก็แอบกังวลฮะกลัวแม่บ้านจะเดินไม่ไหวฮะ แต่พอเอาเข้าจริงๆนะฮะระหว่างทางมันสนุกจนทำให้เราลืมเลยฮะว่าระยะทางเราเดินมาเท่าไหร่แล้ว สำหรับใครที่ยังไม่เคยเดินป่าผมว่าที่นี่ก็เหมาะมากเลยฮะที่จะมาเริ่มต้นฮะ ในส่วนของคลิปนี้ก็เดินทางมาถึงช่วงท้ายแล้วนะฮะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะฮะ ไว้คลิปต่อไปเราจะไปไหนก็รอติดตามดูได้นะฮะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ